สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนมกราคม 2556 วันนี้เป็นวันเด็กนะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่พี่จอร์จ
12ครับ
ตรงกับวันที่ 12 เขาถามว่าวันอะไร
วันเด็ก
วันอะไร
วันเสาร์ครับ
อ๋อ เป็นวันเสาร์นะคะ นี่วันนี้พี่จอร์จไปส่งน้องหญิงที่บ้าน นี่พี่จอร์จซื้อแบรนด์ลังนกหายไปไหนแล้ว แบรนด์ลังนก แบรนด์ลังนก เอ้ยไม่ใช่ ซุปไก่สกัดแบรนด์สีเขียว นี่นี่นี่ นี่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  ไปฝากอาเกาด้วยที่บ้าน น้องหญิงบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อ แค่ไปเขาก็ดีใจแล้วเนาะ แต่ว่าพี่จอร์จซื้อแล้วทำไมถึงต้องซื้อ
เคารพ
มีอะไรอีกไหม
เคารพเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะ ไปถือโอกาสสวัสดีปีใหม่อาเกาแล้วก็ญาติญาติด้วยเพราะว่า ไม่ได้ไปหาแล้วนานแล้วไม่ได้ไปส่งน้องนานแล้ว
ครับ
อืมครับก็เลยวันนี้ก็ว่างๆก็เลยถือโอกาสนี้ไปส่งเลย
ครับ ครับก็ขอบคุณแทนอาเกาด้วยนะครับ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพุแล้ว ในเวลา เท่าไหร่นี้ 16 6:16 ค่ะ ก็ ขอบคุณพี่จอร์จนะคะ ที่ไปส่งน้องหญิงวันนี้ จริงๆน้องหญิง ไม่ใช่ไม่อยากให้ไป อยากให้ไปนั่นแหละ แต่ว่าเกรงใจ เพราะว่าเดี๋ยวต้องขับรถไปแล้วก็ขับรถกลับ เหนื่อยไม่ได้พักผ่อนด้วย แต่พี่จอร์จดื้อ พี่จอร์จอยากไป ใช่ไหม <laughs> โอเค งั้น แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอัดกันใหม่ บ๊ายบาย